พระภิกษุสามเณรที่บวชเข้ามาแล้วได้ศึกษาเฉพาะแต่การศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมเพียงอย่างเดียว อีกอย่างหนึ่งการฟัง การอ่าน การพูด การเขียนก็ไม่เก่งเท่าใดนักจะเก่งเป็นเพียงบางรูปเท่านั้นและพระภิกษุสามเณรที่บวชเข้ามาจำพรรษาส่วนมากเป็นลูกหลานชาวไร่ชาวนาขาดโอกาสที่จะได้รับการศึกษาทั้งคดีโลกและคดีธรรม จากดำริของพระเกษตรศรีลาจารย์ หนูอุตสาโห อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษและอดีตเจ้าอาวาสวัดเจียงอีศรีมงคลวรารามที่ท่านได้ดำริไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า หากย้อนไปเมื่ออดีตวัดเจียงอีศรีมงคลวรารามซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ไม่ปรากฏหลักฐานในการสร้างแน่ชัดสันนิษฐานว่าอาจถูกสร้างขึ้นเมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ บริเวณที่แห่งนี้ล้อมรอบไปด้วยชุมชนเล็กๆปัจจุบันเรียกว่าชุมชนวัดเจียงอีตั้งอยู่ทางทิศใต้ของตัวเมืองศรีสะเกษผู้คนในชุมชนแห่งนี้ในอดีตประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ มีรายได้น้อยการส่งบุตรหลานเรียนต่อค่อนข้างจะเป็นภาระจึงนิยมให้บุตรหลานบวชเข้ามาอยู่ภายใต้ร่มกาสาวพัสหวังเพียงให้ได้มีโอกาสศึกษาพระธรรมวินัยเพื่อประดับปัญญาแต่ด้วยความที่อยากเห็นลูกหลานของคนในชุมชนมีโอกาสได้ศึกษาทางคดีโลกประกอบกันไปด้วยของพระเกษตรศรีลาจารย์จึงเป็นจุดเริ่มต้นของโรงเรียนศรีเกษตรวิทยา โรงเรียนศรีเกษตรวิทยาก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยมีอักษรย่อ สว ตั้งอยู่บนเนื้อที่ สาม ไร่ ในบริเวณวัดเจียงอีศรีมงคลวรารามอารามหลวง ตำบลเมืองใต้ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ตามใบอนุญาตกรมการศาสนากระทรวงศึกษาธิการ เลขที่ แปดสิบสี่ทับสองห้าหนึ่งเก้า นับว่าเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาแห่งแรกของจังหวัดศรีสะเกษ เริ่มแรกเปิดทำการเรียนการสอนเพียงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เท่านั้น มีพระครูมงคลกิจประสาทเป็นผู้จัดการโรงเรียนรูปแรก และพระมหาสนองอาทโรเป็นครูใหญ่ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้มีการขออนุญาตขยายชั้นเรียนจากเดิมจนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ปัจจุบัน โรงเรียนศรีเกษตรวิทยา สังกัดกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษากลุ่มที่ สิบเอ็ด กองพุทธศาสนศึกษา สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ เปิดทำการเรียนการสอนทั้งแผนกธรรมบาลี และแผนกสามัญศึกษา ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยแผนกธรรมบาลีนั้น เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นนักธรรมชั้นตรี โท เอก และบาลี ตั้งแต่ชั้นปริญญาธรรมหนึ่งและสองประโยค จนถึงชั้นปริญญาธรรมห้าประโยค และแผนกสามัญศึกษา ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ให้บริการด้านการศึกษาแก่พระภิกษุและสามเณร ในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ และนอกเขตบริการที่สนใจจะศึกษาเล่าเรียนที่นี่ ก็สามารถเข้ามาเรียนได้ โดยปัจจุบันมีพระราชกิติรังสี บุญทันสันตจิตโต เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ และเจ้าอาวาสวัดเจียงอีศรีมงคลวราราม อารามหลวง เป็นผู้จัดการโรงเรียน และพระครูศรีมงคลปริยัติกิจ สิทธานสิทธิวโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเจียงอีศรีมงคลวราราม และเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนศรีเกษตรวิทยา มีสัญลักษณ์โรงเรียนเป็นตราวงกลมสองชั้น ชั้นแรกเป็นชื่อและปรัชญาของโรงเรียน ชั้นที่สองเป็นรูปช้างหมอบชูดอกบัวตูม เหนือตัวช้างเป็นรูปครุฑเปล่งรัศมี หมายถึงความเจริญก้าวหน้าแห่งพระพุทธศาสนา ปรัชญาของโรงเรียนคือ ปัญญาชีวัง ชีวิตะมหุเศรษฐัง ชีวิตที่ประกอบด้วยปัญญานำมาซึ่งความเจริญ สีประจำโรงเรียนคือ สีเหลือง ซึ่งหมายถึงความผุดผ่อง ยึดมั่นในคุณธรรม วิสัยทัศน์โรงเรียน มุ่งพัฒนาให้เป็นองค์กรแห่งปัญญา บนพื้นฐานคุณธรรม ส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรม เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ สร้างศาสนทายาทที่ดี มีการจัดการแบบมีส่วนร่วม อัตลักษณ์ของนักเรียนคือ แต่งกายดี มีความสะอาด มารยาทเรียบร้อย คำขวัญของโรงเรียนคือ โรงเรียนสะอาด มารยาทดี มีวินัยเป็นหลัก หนักแน่นด้วยคุณธรรม โรงเรียนศรีเกษตรวิทยา มีพันธกิจมุ่งส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โดยเน้นการพัฒนาผู้เรียนเป็นสำคัญ ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีระเบียบวินัย เป็นศาสนทายาทที่ดี ช่วยเหลือการศึกษาผู้ด้อยโอกาส ตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ส่งเสริมและพัฒนาครูให้สามารถจัดการศึกษาตามแนวทางปฏิรูปการศึกษาได้ พัฒนาระบบบริหารให้มีประสิทธิภาพ โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรและชุมชน โดยมีเป้าหมายคือ หนึ่ง เพื่อให้พระภิกษุสามเณรที่จะดำรงสืบต่อพระพุทธศาสนา ได้มีความรู้ด้านปริยัติธรรม แผนกธรรมบาลี และแผนกสามัญศึกษา สอง เพื่อให้พระภิกษุสามเณรที่มาจากครอบครัวยากจน และขาดแคลนทุนทรัพย์ได้ศึกษาเล่าเรียน และนำความรู้ที่ได้ไปศึกษาต่อณสถาบันชั้นสูงได้ สาม เพื่อยกระดับการศึกษาของพระภิกษุสามเณรให้ได้รับการศึกษาเล่าเรียนอย่างทั่วถึง สี่ เพื่อตอบสนองนโยบายการศึกษาแห่งชาติที่ปฏิรูปการศึกษาให้ทุกคนมีโอกาสทางการศึกษาเท่าเทียมกัน ห้า เพื่อให้พระภิกษุสามเณรที่เป็นศาสนทายาทที่ดีได้รู้ทันโลกสังคมภายนอก
ก็ขอเจริญพรและก็สวัสดีทุกท่าน ในส่วนของโรงเรียนศรีเกษตรวิทยาที่ท่านได้รับทราบประวัติความเป็นมา ในเบื้องต้นแล้ว โรงเรียนศรีเกษตรวิทยาเป็นโรงเรียนที่ตั้งขึ้นเป็นโรงเรียนวิทยาธรรมแผนกสามัญศึกษา ตั้งขึ้นมากว่า สามสิบ กว่าปี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงมีพระราชดำริ ให้กรมวังผู้ใหญ่คือท่านกิติขันธมิตร ได้มาเยี่ยมโรงเรียน เพื่อที่จะได้มาติดตามความก้าวหน้าหรือการทำงานของ พระนิสิตที่ได้รับทุนพระราชทานในการเรียนระดับปริญญาโท จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีทุนสนับสนุนเป็นเบื้องต้น ในส่วนของค่าภัตตาหาร ในส่วนของ ค่านมหรืออาหารเสริมให้กับทางโรงเรียน นอกจากนั้นแล้วก็ยังได้รับการสนับสนุนในเรื่องของ การพัฒนาการศึกษา การพัฒนาในเรื่องของอาชีพ โดยเฉพาะช่างสิบหมู่ การอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี การ ในเรื่องของวิทยาศาสตร์หรือสิ่งแวดล้อม สิ่งเหล่านี้โรงเรียนได้ปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการของ สำนักงานโครงการที่เรียกว่ากองทุนกพด กองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในท้องถิ่นทุรกันดารซึ่งมียุทธศาสตร์ที่เน้นในเรื่องกิจกรรม ห้า ด้านด้วยกัน
เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบแปด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงติดตามผลการดำเนินงานของโรงเรียนศรีเกษตรวิทยา โรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาต้นแบบ อาทิกิจกรรมสหกรณ์ที่ส่งเสริมและเผยแพร่ความรู้ทางสหกรณ์แก่สมาชิก กิจกรรมวิทยาศาสตร์ จัดแข่งขันในวันวิทยาศาสตร์ จนทำให้ได้รับรางวัล อาทิ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การจัดสวนแบบถาดชื้น ทั้งระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ชนะเลิศอันดับหนึ่ง การวาดภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นอกจากนี้ยังทอดพระเนตรสามเณรนักเรียนศาสนทายาทต้นแบบ เทศเสียงแหล่ทำนองอีสาน เพื่ออนุรักษ์มรดก รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งนิยมแหล่ในช่วงเดือนสี่ ในงานบุญมหาชาติ หรือบุญพเวทของชาวอีสาน และการอ่านการเขียนอักษรธรรมจากคัมภีร์ใบลาน เพื่อใช้อ่านคัมภีร์ที่บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เช่นพระไตรปิฎกและพระธรรมคัมภีร์เป็นต้น
ก็รู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับทุนพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่พระองค์ท่านทรงเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาสำหรับพระภิกษุสามเณรและโรงเรียนพระปริยัติธรรม ก็จะสนองงานเมื่อสำเร็จการศึกษา สมดังประณิธานที่พระองค์ทรงตั้ง ก็เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วก็จะสนองงานแผ่นดินสืบต่อไป ก็ขอถวายพระพรชัยมงคล แด่พระองค์จงทรงพระเกษมสำราญ สถิตเป็นร่มโพใบใหญ่ เป็นร่มไทรใบหนา แก่อาณาประชาราษฎร์ และเป็นศาสนปฐมภพแก่พระพุทธศาสนาสืบต่อไปขอเจริญพร
โรงเรียนศรีเกษตรวิทยายังคงมุ่งมั่นส่งเสริมผู้เรียน เพื่อให้เป็นคนดี คนเก่ง เป็นศาสนทายาทที่ดี สามารถนำความรู้ไปศึกษาต่อ หรือประกอบอาชีพได้ โดยการจัดกิจกรรมเข้าค่ายพัฒนาความรู้ก่อนสอบ ทั้งแผนกธรรมบาลี และแผนกสามัญศึกษาอย่างต่อเนื่อง นอกจากการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้ว โรงเรียนยังได้จัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องตามแนวทางที่หลักสูตรกำหนด โดยใช้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความสุข การส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการเรียนรู้ สามารถนำไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นได้ และมีทักษะเบื้องต้น ตลอดจนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนให้มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน มีการปลูกฝังระเบียบวินัย คุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น รวมทั้งโรงเรียนยังมีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในด้านการอบรมส่งเสริมเรื่องสุขภาพอนามัย เพื่อให้ผู้เรียนมีสุขภาพอนามัยที่ดี และสภาพแวดล้อมของโรงเรียนก็มีการจัดให้สวยงาม สะอาดร่มรื่น ปลอดภัยต่อการเรียนการสอน ส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน การจัดให้มีรถรับส่งนักเรียนที่ไปกลับวัดในพื้นที่บริการ ตลอดจนสนองงานตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การศึกษาคือกุญแจไขประตูไปสู่โอกาส อย่างไรก็ตาม โรงเรียนศรีเกษตรวิทยาจะยังคงมุ่งมั่นพัฒนาสถานศึกษาแห่งนี้ ให้เป็นสถานศึกษาที่เปิดโอกาสทางการศึกษา ให้กับพระภิกษุสามเณรที่ประสงค์จะศึกษาเล่าเรียนต่อ ทั้งแผนกธรรมบาลี และแผนกสามัญศึกษา เพื่อนำไปปรับใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคต กับตนเอง ครอบครัว สังคม และประเทศชาติต่อไป